ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้น่าสงสารคุณยายคุณยายอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีตอนนี้คุณยายช้ำใจมากเลยนะเป็นโรคประหลาดคุณผู้ชมครับมันจะมีตุ่มขึ้นที่ใบหน้าแล้วก็ที่หัวจับสัมผัสจะเกิดอาการปวดไปหมดเลยทีนี้ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลคุณหมอแนะนำว่ายังไงรู้ไหมรักษาไม่ได้ไม่ต้องอยากสวยหรอกเนาะ
ค่ะ อ้าวอ้าว
อ้าวทำไมเป็นแบบนี้ลองฟังดูครับ
โอ้โหอันนี้ขึ้นใหม่ใช่ไหมคุณยาย
อันนี้ขึ้นเก่าขึ้นเก่าพร้อมนี้อันนี้เนี่ย
อ๋อ ครับอืม
คุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อยเผื่อมีแนวทางแนะนำในการรักษานะครับ
ค่ะ
คุณยายลำจวนอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นชาวเพชรบูรณ์นะครับมาร้องกับสำนักข่าววันนิวส์บอกว่าป่วยด้วยอาการประหลาดครับมีตุ่มขึ้นที่ตามใบหน้าแล้วก็ที่หัวหลายจุดบางตุ่มก็อักเสบเป็นแผลคันเป็นบางครั้ง
ค่ะ
เป็นแบบนี้มาหลายปีเคยไปหาคุณหมอที่อุบลราชธานีหมอบอกก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันแต่ก็ให้ยามากิน
คือปากแกนะ
ถูกไหมครับคุณผู้ชมต่อมาตุ่มเกิดเพิ่มขึ้นอีกตามใบหน้าและก็หัว
คุณยาย
รู้สึกปวดมากครับเช้าวันที่สามมกราคมก็ไปหาหมอที่สถานีอนามัยใกล้บ้าน และอยากจะให้ส่งตัวพี่ไปที่โรงพยาบาลประจำอำเภอแต่คุณหมอตรวจแล้วบอกว่า
อนามัยอนามัยทำไม่ได้อนามัยให้ไปที่โรง
รักษาไม่ได้ ไม่ต้องสวยหรอกเนาะ
อ้าว
พยาบาล
คำพูดนี้แหละครับคุณผู้ชมรักษาไม่ได้ไม่ต้องสวยหรอกเนาะ
ค่ะ
ก็บอกคือยายก็บอกกลับไปว่ายังไงรู้ไหม
ค่ะ
ยายไม่ได้อยากสวยแต่ยายอยากจะหาย
อืม
จากนั้นหมอก็ไม่ได้แนะนำอะไรเลยครับหรือไม่ได้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลที่ใหญ่กว่า
ไป
มีแพทย์เฉพาะทางต่อ
ฮะ
คุณยายบอกว่าถ้ารักษาไม่ได้ทำไมไม่ส่งยายไปที่โรงพยาบาลจังหวัดล่ะหรือโรงพยาบาลที่รักษาโรคเฉพาะทางทุกวันนี้ยายใช้ชีวิตลำบากมากๆคุณผู้ชมครับเวลาล้างหน้า
ค่ะ
อืม
ต้องล้างอย่างระวังเพราะถ้าไปโดนไอ้ตุ่มๆ
เออ
ที่อยู่บริเวณใบหน้าเนี่ย
ค่ะ
อ๋อทำไมหมอเขาพูดอย่างเงี้ย
มันจะเกิดแผลแล้วก็อักเสบแล้วก็จะคันมากแล้วเวลาอาบน้ำก็อาบน้ำลำบากทุกวันนี้ให้นาให้ลูกเนี่ยช่วยกันอาบน้ำให้นะครับ
อืม
ที่อนามัยอนามัยทำไม่ได้อนามัยให้ไปที่โรงพยาบาล
ฮะ
โรงพยาบาลก็ไปนั่งรอ
ครับ
รอจนเที่ยงกว่าแล้วนี่ก็ หมอก็ก็ออกมาเขาบอกว่ายายทำไม่ได้หรอก ไม่ต้องไม่ต้องสวยหรอกเนาะบอกไม่ต้องอยากสวยหรอกอยากหายบอกกับหมองั้น
อืม อ๋อทำไมหมอเขาพูดอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะ ทีนี้มันก็มันก็ปวดอยู่อีอันนี้แหละนี่นี่ไม่ปวดหรอกพอมันขึ้นพร้อมกันขึ้นพร้อมกันนี้
ครับ อืม แล้วหมอเขารักษากันยังไงทีเนี้ย
เขาไม่ได้รักษา
อ้าว
ไม่ได้รักษาเลยเขาให้ยามาทา
อ๋อ อ
แต่เราก็พาไปถึงที่
ทีนี้คุณประจักษ์ซึ่งเป็นลูกชายคุณผู้ชมครับคุณประจักษ์บอกว่าเอาจริงๆ ไม่ได้ติดใจคำพูดของคุณหมอหรอก
ค่ะค่ะ
ก็พอจะรับได้แต่สิ่งหนึ่งที่อยากได้ก็คือว่าเอ๊ะอยากให้คุณหมอช่วยส่งตัวคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าหรือโรงพยาบาลที่มีคุณหมอเฉพาะทางกว่ารักษาได้ไหมล่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้คุณแม่ไอ้ตุ่มเนี่ยมันยุบยุบหายหายเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันไปแล้วเวลามาทุกครั้งคือคุณแม่ทรมานทุกครั้งเลย
ค่ะ เนาะแล้วท่าน เจ็ดสิบเจ็ด แล้วอะ
แล้วตอนนี้เป็นเยอะขึ้นแล้วนะก็ไม่รู้จะรักษายังไงเอาคุณผู้ชมใครมีช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
ช่วยแนะนำคุณแม่หน่อยนะครับแต่ก็กลัวเหมือนกันคุณแม่ระวังมิจฉาชีพนะมันเยอะเหลือเกิน
เออ
ค่ะ